วิธีการดูป้ายแดงจริงป้ายแดงปลอมมาลองมาดูกัน เราสังเกตง่ายๆ นี่ จะมีขอสอลายนูนขึ้นมา และจะมีลายน้ำแต่ถ้าไม่มีลายน้ำจะเป็นป้ายรุ่นเก่า นี่เราสังเกตง่ายๆจากการส่องแฟลชก็ได้ครับนี่ส่องแฟลชแล้วสะท้อน ส่วนใหญ่จะเป็นของจริง อ่ะ ลองมาดู อันนี้ เป็นป้ายแดง สังเกตที่ขอสอ มีขอสอนูนขึ้นมาส่องแฟลชแล้วสะท้อนนะครับ ส่องแฟลชแล้วสะท้อนส่วนใหญ่จะเป็นของจริงแล้วก็จะมีลายน้ำ ต้องสังเกตจึงจะเห็นลายน้ำ นี่ครับเห็นไหมครับลายน้ำมันจะจางๆ นี่เส้นลายน้ำ นี่ส่องแฟลช จะสังเกตง่ายๆ วิธีการดู ถ่ายถ่ายด้วยมือถือ เปิดแฟลชถ่ายด้วยมือถือ นี่ครับ ถ้าสะท้อนแบบนี้ เป็นป้ายจริงถ้าไม่สะท้อนเป็นป้ายปลอมอ่ะลองมาดูอีกคัน นี่ครับ สะท้อนอย่างนี้เป็นป้ายจริง เวลา เข้าด่านตรวจตำรวจเขาดูง่ายๆเขาก็จะส่องไฟ ใช้ไฟฉายส่องดูถ้าป้ายสะท้อนก็เป็นของจริงถ้าไม่สะท้อนก็คือปลอมแน่นอนครับผมครับ